สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ปู่ถมมาอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคงจะจำได้เนาะว่าปู่ถมเขาให้แม่นเนาะ พออท่านให้ไม่เข้าสองงวดสามงวดท่านก็หายไปเลยนะคะ แล้วก็ งวดนี้นะคะ ปู่ถมดินบอกว่าฝันดีมากนะคะ มั่นใจว่าเลขตัวนี้มานะคะ ปู่นิมิตฝันได้ เจ็ดสองเก้า ห้าสองเก้านะคะ ปูตัด สองตัวเก้าสองนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเลือกเอาเลขที่ตัวเองชอบนะคะ แต่อย่าลืมว่าปู่ถมดินนะคะ ก็เป็นคนที่ฝันแม่นแล้วก็เคยให้ถูกเนาะ อันนี้เพื่อนๆที่ติดตามช่องน้องเอพารวยก็คงจะรู้ดีนะคะ อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด แชร์กดติดตามกดไลค์ให้ทางช่องน้องเอพารวยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ